สวัสดีค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศตอน 3 ทุ่มครึ่งมาฝากเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่เมืองBergen ประเทศ Norway ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศริมทะเลนะคะเพื่อนๆ เรามองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นตัวเมืองนะคะ เป็นท่าเรือค่ะ ท่าเรือก็จะเป็นมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวเมืองที่ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารการกินนะคะ แต่เราจะอยู่น้ำทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เรามองไปฝั่งนู้นก็สวยงามมากๆเลยค่ะ จะเห็นจักรยานจอดอยู่นี้เป็นเราสามารถขี่ได้นะคะ แต่ว่าจะเสียเงินนั่นเองค่ะ จ่ายเงินทางแอปนะคะ บรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ตกดิน 3 ทุ่มครึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้อากาศก็ไม่หนาวนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Angel Oil ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ